คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมผู้ชายคนหนึ่งที่เกิดบนเกาะเล็กๆ กลางทะเล ไม่ใช่ชนชั้นสูง ไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่ พูดฝรั่งเศสยังไม่ชัด แต่กลับกลายเป็นจักรพรรดิผู้เขย่าโลกทั้งใบ บางคนบอกว่าเขาเป็นอัจฉริยะทางการทหาร บางคนบอกว่าเขาเป็นเผด็จการ บางคนบอกว่าเขาคือวีรบุรุษ และบางคนเกลียดเขาเข้าไส้ วันนี้ผู้เฝ้าตำนานจะพาคุณไปนั่งฟังชีวิตจริงบวกตำนานของชายที่ชื่อว่า นโปเลียนโบนาปาร์ต แล้วคุณจะรู้ว่าความยิ่งใหญ่ของเขาไม่ได้เริ่มจากสนามรบ แต่เริ่มจากความรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่ยอมรับ ลองคิดภาพตามนะครับ เด็กชายตัวเล็กๆ ผมดำ หน้าคม ยืนอยู่กลางโรงเรียนทหารในฝรั่งเศส เด็กคนอื่นพูดฝรั่งเศสสำเนียงสวย หัวเราะเสียงดัง มีเงิน มีเส้น มีชื่อสกุล แต่เด็กคนนี้พูดสำเนียงแปลก ชื่อแปลก และมาจากเกาะที่ชื่อว่าคอร์ซิกา เด็กคนนั้นคือนโปเลียน และใช่ครับ เขาไม่ได้เป็นที่รักของเพื่อนเลย เรียกได้ว่าโดนแซว โดนเมิน โดนมองเป็นคนนอก ถ้าเป็นเราบางคนอาจจะถอดใจ บางคนอาจจะเปลี่ยนทางชีวิต แต่นโปเลียนเลือกอย่างหนึ่งคือ ถ้าโลกไม่ยอมรับฉัน ฉันจะบังคับให้โลกจำชื่อฉัน ฟังดูเหมือนประโยคในหนัง แต่เป็นความจริงมากครับ นโปเลียนเกิดวันที่ 15 สิงหาคม คริสตศักราช 1769 บนเกาะคอร์ซิกา ซึ่งตอนนั้นเพิ่งถูกฝรั่งเศสยึดมาไม่นาน พูดง่ายๆก็คือ เขาเกิดมาในดินแดนที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นฝรั่งเศสหรือไม่ ครอบครัวของเขาไม่จน แต่ก็ไม่รวย เป็นชนชั้นกลางที่พอมีฐานะ พอส่งลูกไปเรียนได้ แต่ไม่พอจะเปิดประตูพิเศษให้ในสังคมชั้นสูง นโปเลียนเป็นเด็กเงียบ ชอบอ่านหนังสือ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ เขาไม่ได้เก่งกีฬา ไม่ได้หล่อแบบพระเอก ไม่ได้เป็นขวัญใจใคร แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเก่งมาก คือ การคิดเป็นระบบและไม่ยอมแพ้ ตอนอายุประมาณ 9 ขวบ นโปเลียนถูกส่งไปเรียนที่โรงเรียนทหารในฝรั่งเศส และนี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เด็กคนอื่นเรียนเพื่อเป็นนายทหาร แต่นโปเลียนเรียนเหมือนเตรียมตัวเป็นผู้บัญชาการ เขาไม่ได้ท่องจำอย่างเดียว แต่ถามตลอดว่า ถ้าศัตรูทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฝนตกสนามรบจะเปลี่ยนยังไง ถ้าเสบียงหมด กองทัพจะอยู่ได้กี่วัน เด็กอายุไม่ถึง 15 แต่คิดเหมือนคนวางแผนสงครามทั้งประเทศ ครูหลายคนเริ่มสังเกตว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา แต่เพื่อนร่วมรุ่นยังคงมองเขาเป็นแค่เด็กคอร์ซิก้าผมยุ่งๆคนหนึ่ง นโปเลียนจบการศึกษาเร็ว ได้ยศร้อยตรีตั้งแต่อายุแค่ 16 ปี ซึ่งถือว่าเร็วมากในยุคนั้น แต่ปัญหาคือฝรั่งเศสในตอนนั้นกำลังจะระเบิดจากข้างใน ใช่ครับ การปฏิวัติฝรั่งเศสกำลังคุกรุ่น ประเทศที่เคยอยู่ใต้กษัตริย์ เริ่มลุกขึ้นตั้งคำถาม คำว่าเสรีภาพ เสมอภาค พระดารพันธ์ไม่ได้เป็นแค่คำสวยๆ อีกต่อไป มันคือไฟ และไฟนั้นกำลังเผาทุกอย่างที่ขวางหน้า สำหรับนายทหารหนุ่มอย่างนโปเลียน นี่คือวิกฤต แต่ก็เป็นโอกาส เพราะในช่วงเวลาที่ระบบเก่าพัง คนเก่งจริงๆ ไม่ต้องมีสายก็สามารถขึ้นมาได้ และนโปเลียนรอวันนี้มานานแล้ว ปีคริสตศักราช 1793 เมืองท่าชื่อตูลง ก่อกบฏต่อต้านรัฐบาลปฏิวัติ และเปิดเมืองให้กองทัพอังกฤษ รัฐบาลฝรั่งเศสส่งทหารไปปราบ แต่สถานการณ์เละเทะ แผนไม่มี กำลังใจตก เหมือนเกมที่ใกล้จะแพ้ จนกระทั่งนายทหารปืนใหญ่วัย 23 ปีคนหนึ่ง เสนอแผนการรบที่โคตรจะเสี่ยง เขาบอกว่าถ้ายึดเนินนี้ได้ เมืองทั้งเมืองจะตกเป็นของเรา หลายคนหัวเราะ บางคนบอกว่าเพ้อฝัน แต่สุดท้ายเขาได้ลอง ผลคือตูลงแตก และชื่อของนโปเลียนโบนาปาร์ตก็ถูกพูดถึงเป็นครั้งแรกในฐานะนายทหารอัจฉริยะ เขาได้รับเลื่อนยศเป็นนายพลตอนอายุแค่ 23 ปี ลองคิดดูนะครับ อายุเท่านี้บางคนยังคิดไม่ออกว่าจะทำงานอะไร แต่นโปเลียนคุมกองทัพแล้ว แต่ชีวิตเขาไม่ได้พุ่งขึ้นเป็นเส้นตรง หลังจากนั้นการเมืองเปลี่ยน อำนาจเปลี่ยน เขาถูกกันออกจากตำแหน่ง เคยเกือบถูกจับ เคยถูกมองว่าเป็นภัย มีช่วงหนึ่งเขาตกงานจริง ๆ นะครับ นั่งเขียนจดหมายหางาน ขอไปคุมกองทัพที่ไหนก็ได้ นี่คือเรื่องจริงนะครับ จักรพรรดิในอนาคตเคยอยู่ในจุดที่ไม่มีใครต้องการ แต่เหมือนโชคชะตาจะยังไม่ปล่อยเขา ปีคริสตศักราช 1799 เกิดการก่อจราจลในปารีส รัฐบาลใหม่กลัวว่าจะถูกล้ม และพวกเขานึกถึงชื่อหนึ่ง นโปเลียน เขาได้รับคำสั่งสั้นๆว่า ปกป้องรัฐบาล สิ่งที่นโปเลียนทำไม่ใช่การเจรจา ไม่ใช่การขู่ แต่เป็นการยิงปืนใหญ่ใส่ฝูงชน ฟังดูโหดใช่ไหมครับ แต่เหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาลรอด และทำให้นโปเลียนกลายเป็นคนที่รัฐบาลขาดไม่ได้ จากวันนั้นเส้นทางชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาได้คุมกองทัพอิตาลี ซึ่งตอนแรกเป็นกองทัพที่ไม่มีใครอยากรับ ขาดเงิน ขาดเสบียง ขาดกำลังใจ แต่นโปเลียนเปลี่ยนมันให้กลายเป็นกองทัพที่ชนะต่อเนื่อง เขาไม่ได้ชนะด้วยจำนวน แต่ชนะด้วยความเร็ว การวางแผน และการโจมตีจุดอ่อน เขาเคลื่อนทัพเร็วเหมือนสายฟ้าทำให้ศัตรูตั้งตัวไม่ทัน ชัยชนะในอิตาลีทำให้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ของฝรั่งเศส คนเริ่มเอาภาพเขาไปติดบ้าน หนังสือพิมพ์เขียนถึงทุกวัน และที่สำคัญทหารรักเขามาก และตรงนี้เองที่ตำนานเริ่มก่อตัว ชายคนหนึ่งมีชื่อเสียง มีกองทัพ และมีประชาชนสนับสนุน คำถามคือ เขาจะหยุดแค่นายทหาร หรือจะไปไกลกว่านั้น ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ประวัติศาสตร์เริ่มเปลี่ยนทิศทางจริง ๆ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องแค่นี้มันสุดแล้ว บอกเลยครับ นี่แค่ warm up เพราะชีวิตของนโปเลียนยังมีทั้งการยึดอำนาจ การขึ้นเป็นจักรพรรดิ สงครามที่เขย่ายุโรป ความรักที่พัง และจุดจบที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้เฝ้าตำนานจะเล่าให้คุณฟังทั้งหมดแบบไม่เร่ง ไม่ข้าม และไม่แต่ง ถ้าพร้อมแล้วเราจะเดินเข้าสู่ช่วงที่นโปเลียนไม่ได้แค่ชนะสงคราม แต่เริ่มควบคุมประเทศทั้งประเทศ ลองนึกภาพต่อจากตรงนั้นนะครับ ชายคนหนึ่งอายุยังไม่ถึง 30 มีชื่อเสียง มีกองทัพอยู่ในมือ และที่สำคัญมีความมั่นใจเต็มร้อยว่า ตัวเองเกิดมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าใคร และใช่ครับ ตรงนี้แหละที่นโปเลียนเริ่มไม่ได้คิดแค่เรื่องสนามรบ แต่เริ่มคิดถึงอำนาจ หลังชัยชนะในอิตาลี นโปเลียนกลายเป็นฮีโร่ของชาติ แต่รัฐบาลฝรั่งเศสในตอนนั้น หรือที่เรียกว่าคณะ Directory กลับเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เพราะคนที่ประชาชนรักมากเกินไปในยุคปฏิวัติมักจะเป็นภัย รัฐบาลกลัวว่านโปเลียนจะดังเกินควบคุม เลยส่งเขาไปทำภารกิจไกลๆ ไกลจนหวังว่าจะหายจากการเมืองฝรั่งเศสไปเลย ภารกิจนั้นคืออียิปต์ ฟังดูเหมือนภารกิจยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วมันคือการเขี่ยออกจากวงอำนาจ แผนคือให้เขาไปตัดเส้นทางการค้าของอังกฤษในตะวันออกกลาง ถ้าชนะก็ดี ถ้าแพ้ก็อย่างน้อยก็ไม่อยู่ปารีส แต่รัฐบาลคำนวณผิดอย่างแรง เพราะนโปเลียนไม่เคยไปไหนแบบธรรมดา การเดินทัพสู่อียิปต์ไม่ใช่แค่ทหาร แต่นโปเลียนพานักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ นักโบราณคดีไปด้วยเป็นร้อยคน เขาไม่ได้คิดแค่จะรบ แต่จะสร้างภาพลักษณ์ เขาอยากเป็นผู้นำแบบอเล็กซานเดอร์มหาราช ผู้พิชิตโลกและเป็นผู้รู้ และใช่ครับ ที่นี่เองที่โลกได้รู้จักศิลาโรเซตตา ซึ่งภายหลังช่วยถอดรหัสอักษรอียิปต์โบราณได้ พูดง่ายๆก็คือ แม้จะทำสงคราม นโปเลียนก็ยังทิ้งมรดกทางวิชาการไว้ด้วย แต่ถ้าพูดกันตรงๆ การรบในอียิปต์ไม่ได้สวยหรูอย่างที่เล่าในตำรา บนบกเขาชนะ แต่ในทะเล กองเรือฝรั่งเศสโดนกองทัพเรืออังกฤษนำโดยพลเรือเอกเนลสันถล่มยับ ผลคือนโปเลียนติดอยู่ในอียิปต์ติดต่อฝรั่งเศสแทบไม่ได้ ลองคิดภาพนะครับ ฮีโร่ของชาติกลายเป็นนายทหารที่เหมือนถูกตัดขาดจากบ้านเกิด แต่แทนที่เขาจะยอมแพ้ นโปเลียนเลือกทำสิ่งหนึ่งที่โคตรจะนโปเลียน เขาทิ้งกองทัพแล้วแอบกลับฝรั่งเศส ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เขาทิ้งทหารไว้ข้างหลัง แล้วกลับมาเล่นการเมือง ถ้าเป็นยุคนี้น่าจะด่าหนักมากครับ แต่ในตอนนั้นภาพลักษณ์ของเขายังแข็งแรงเกินกว่าที่ใครจะทำอะไรได้ และจังหวะมันพอดีมากครับ เพราะฝรั่งเศสในตอนนั้นกำลังวุ่นวายสุดๆ เศรษฐกิจแย่ รัฐบาลอ่อนแอ ประชาชนเบื่อการเมือง และทหารคิดถึงนโปเลียน ปีคริสตศักราช 1799 เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า รัฐประหาร 18 บรูแมร์ พูดแบบไม่อ้อมครับ นี่คือวันที่นโปเลียนยึดอำนาจ เขาใช้ทั้งกองทัพ ชื่อเสียง และเกมการเมืองค่อยๆ บีบ จนรัฐบาลเดิมล่ม จากนั้นฝรั่งเศสมีผู้นำใหม่ในตำแหน่งที่เรียกว่า กงสุลคนที่หนึ่ง ชื่อของเขาคือ นโปเลียนโบนาปาร์ต จากตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเขาคงเป็นแค่ผู้นำชั่วคราว แต่ถ้าคุณรู้จักนโปเลียน คุณจะรู้ว่าคำว่าชั่วคราวไม่มีในพจนานุกรมของเขา เขาเริ่มปฏิรูปประเทศแบบรวดเร็วและจริงจังมาก ระบบกฎหมาย การศึกษา เศรษฐกิจ ธนาคาร ทุกอย่างถูกจัดระเบียบใหม่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ยังมีผลมาถึงทุกวันนี้คือ กฎหมายแพ่งนโปเลียน กฎหมายชุดนี้วางหลักว่าทุกคนเสมอภาคภายใต้กฎหมาย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เกิดจากตระกูลอะไร มันฟังดูธรรมดาในปัจจุบัน แต่ในยุคนั้นนี่คือการปฏิวัติความคิด หลายประเทศในยุโรปเอากฎหมายนี้ไปใช้เป็นต้นแบบ และใช่ครับ มันยังเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งของนโปเลียน แต่ในขณะที่ประเทศสงบขึ้น สนามรบในยุโรปกลับร้อนระอุ เพราะประเทศรอบๆ ไม่ได้มองนโปเลียนเป็นผู้นำที่ดี แต่เป็นภัยคุกคาม อังกฤษ ออสเตรีย ปรัสเซีย รัสเซีย ต่างไม่อยากเห็นฝรั่งเศสที่แข็งแกร่งภายใต้ชายคนนี้ และนโปเลียนเองก็ไม่เคยคิดจะอยู่เฉยๆ ปีคริสตศักราช 1804 นโปเลียนทำในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าเขาคงไม่กล้าทำ เขาประกาศสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิของฝรั่งเศส และพิธีนั้นเกิดขึ้นต่อหน้าสมเด็จพระสันตะปาปา แต่ช่วงที่ทุกคนจำได้ดีคือวินาทีที่นโปเลียนหยิบมงกุฎแล้วสวมลงบนหัวตัวเอง ไม่ให้ใครสวมให้ ไม่แม้แต่พระสันตะปาปา ภาพนั้นคือสัญลักษณ์ชัดเจนว่าอำนาจของฉันไม่ได้มา
ภาพนั้นคือสัญลักษณ์ชัดเจนว่าอำนาจของฉันไม่ได้มาจากใครนอกจากตัวฉันเอง จากนายทหารบ้านนอกสู่จักรพรรดิใช้เวลาไม่ถึง 20 ปี แต่คำถามคืออำนาจที่ได้มาเร็วจะรักษาไว้ได้นานแค่ไหน เพราะหลังจากนี้คือช่วงที่นโปเลียนจะต้องเจอกับศัตรูทั้งทวีป สงครามที่ใหญ่ขึ้น ยากขึ้น และเดิมพันด้วยทุกสิ่งที่เขาสร้างมา และตรงนี้เองที่ตำนานเริ่มกลายเป็นโศกนาฏกรรม ถ้าคุณคิดว่าการขึ้นเป็นจักรพรรดิคือจุดสูงสุด บอกเลยครับ ของจริงยังมาไม่ถึง
ลองตั้งใจฟังช่วงนี้ให้ดีนะครับ เพราะนี่คือช่วงที่ชื่อของนโปเลียนไม่ได้เป็นแค่ชื่อคน แต่กลายเป็นคำที่ทำให้ทั้งยุโรปหวาดกลัว เมื่อมงกุฎจักรพรรดิวางอยู่บนหัวเขา นโปเลียนไม่ได้คิดว่า โอเค แค่นี้พอแล้ว ตรงกันข้าม เขาคิดว่าอำนาจต้องถูกทดสอบในสนามรบ และสนามรบของเขาไม่ใช่เมืองเดียว แต่คือทั้งทวีปยุโรป ช่วงปีคศ 1805 ถึง 1807 คือยุคทองของนโปเลียน ช่วงที่เขาชนะแทบทุกสนามรบด้วยความเร็ว และการวางแผนที่ศัตรูตามไม่ทัน หนึ่งในชัยชนะที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือยุทธการอัลสเตอร์ลิตส์ปี 1805 การรบครั้งนี้มักถูกเรียกว่า ชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดของนโปเลียน เขามีกำลังน้อยกว่า ต้องเจอกับกองทัพร่วมของออสเตรียและรัสเซีย แต่เขาใช้กลยุทธ์ล่อให้ศัตรูคิดว่าฝรั่งเศสอ่อนแอ แล้วโจมตีจุดศูนย์กลางอย่างแม่นยำ ผลคือศัตรูแตกพ่ายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง นักประวัติศาสตร์หลายคนบอกว่า ถ้าอยากเข้าใจอัจฉริยะทางทหารให้เริ่มจากอัลสเตอร์ลิตส์ แต่ในขณะที่บนบก นโปเลียนแทบจะไร้เทียมทาน ในทะเลเขามีศัตรูที่เอาชนะไม่ได้ ใช่ครับ อังกฤษ ปีเดียวกันนั้น กองเรือฝรั่งเศสและพันธมิตรพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในยุทธการทราฟัลกา ผลคือนโปเลียนหมดโอกาสบุกเกาะอังกฤษ ตั้งแต่วินาทีนั้นเขารู้แล้วว่า ถ้าชนะอังกฤษในทะเลไม่ได้ ก็ต้องชนะด้วยวิธีอื่น แผนใหม่ของเขาเรียกว่า ระบบคอนติเนนทัล พูดง่ายๆ คือ บังคับประเทศในยุโรปไม่ให้ค้าขายกับอังกฤษ หวังจะทำให้อังกฤษล่มทางเศรษฐกิจ บนกระดาษ แผนนี้ดูฉลาดมาก แต่ในความจริงมันสร้างศัตรูเพิ่มมากกว่าสร้างชัยชนะ พ่อค้าเดือดร้อน ประเทศพันธมิตรเริ่มไม่พอใจ การลักลอบค้าขายเกิดขึ้นเต็มไปหมด และคนที่เริ่มไม่อยากเล่นตามเกมก็คือ รัสเซีย ปีคศ 1812 นโปเลียนตัดสินใจในสิ่งที่นักประวัติศาสตร์แทบทุกคนเห็นตรงกันว่า นี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา เขานำกองทัพขนาดมหึมามากกว่า 600,000 นาย บุกเข้าไปในรัสเซีย กองทัพนี้ถูกเรียกว่า กองทัพใหญ่ ตอนออกเดินทุกคนมั่นใจว่าชนะชัวร์แต่รัสเซียไม่ได้สู้แบบที่นโปเลียนคุ้นเคย พวกเขาถอย เผาทิ้งทุกอย่าง ไม่ให้ฝรั่งเศสมีเสบียง ไม่มีศึกใหญ่ให้ตัดสิน มีแต่ความหนาว ความหิว และระยะทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้จะชนะที่โบโรดิโนและเข้าไปถึงมอสโก แต่มอสโกก็ถูกเผา นโปเลียน ชนะ แต่ไม่มีอะไรให้ชนะ และเมื่อฤดูหนาวมา กองทัพฝรั่งเศสก็เริ่มตายทีละคนจากหนาว หิว และโรค จาก 600,000 นาย กลับออกมาไม่ถึง 100,000 ตั้งแต่วินาทีนั้น ภาพลักษณ์ของจักรพรรดิผู้ไร้พ่ายก็เริ่มแตก ประเทศที่เคยกลัวเริ่มลุกขึ้นต่อต้าน พันธมิตรใหม่รวมตัวกัน และนโปเลียนต้องรบในสถานการณ์ที่เขาไม่เคยชิน แพ้บ้าง ชนะบ้าง แต่ไม่เคยกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนเดิม ปีคศ 1814 กองทัพพันธมิตรบุกเข้าปารีส นโปเลียนถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์และถูกส่งไปเนรเทศที่เกาะเล็กๆ ชื่อว่าเอลบา หลายคนคิดว่าเรื่องราวจบตรงนี้ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นอดีต แต่ถ้าเป็นนโปเลียน คุณก็คงเดาได้ว่า เขาไม่จบง่ายๆ เพราะจากเกาะเอลบา เขามองฝรั่งเศสทุกวัน ได้ยินข่าว ได้ยินเสียงบ่น ได้ยินความไม่พอใจ และในหัวของชายคนนี้ ความคิดหนึ่งเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆว่า ถ้าฉันกลับไป พวกเขาจะตามฉันไหม คำตอบนั้น นโปเลียนตัดสินใจหาด้วยตัวเอง วันที่ 26 กุมภาพันธ์ คศ 1815 เขาหนีออกจากเกาะเอลบา พร้อมทหารไม่ถึง 1,100 คน ไม่มีพิธี ไม่มีการประกาศ ไม่มีใครเชื่อว่าการกลับมาครั้งนี้จะสำเร็จ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งในเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อที่สุดในประวัติศาสตร์ นโปเลียนขึ้นฝั่งที่ฝรั่งเศส แล้วเริ่มเดินทัพไปปารีส รัฐบาลส่งทหารมาขวาง พร้อมคำสั่งให้จับหรือยิงทันที และตรงจุดนี้เองเกิดฉากที่เหมือนหลุดออกมาจากหนัง นโปเลียนขี่ม้าออกไปข้างหน้า เปิดเสื้อแล้วพูดว่า ถ้าพวกเจ้าจะยิงจักรพรรดิของพวกเจ้าก็ยิงตรงนี้ได้เลย ไม่มีเสียงปืน มีแต่เสียงตะโกน จักรพรรดิทรงพระเจริญ ทหารที่ถูกส่งมาจับเขาหันมาเข้าข้างเขา แล้วก็เป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดเส้นทาง ระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน นโปเลียนได้ประเทศคืน โดยแทบไม่ต้องรบ เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า100 วันแห่งการกลับมา จักรพรรดิกลับสู่บัลลังก์เหมือนไม่เคยจากไป แต่ครั้งนี้ยุโรปไม่คิดจะปล่อยผ่าน ประเทศมหาอำนาจรวมตัวกันอีกครั้ง และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้องจบเขาให้ได้ ครั้งนี้ไม่มีโอกาสแก้ตัว สนามรบสุดท้ายถูกกำหนดไว้แล้ว ที่แห่งนั้นคือวอเตอร์ลู วันที่ 18 มิถุนายน คศ 1815 ฝนตกหนัก พื้นดินเละ ปืนใหญ่เคลื่อนยาก นโปเลียนป่วย ร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่ยังคุมทัพด้วยตัวเอง ฝั่งตรงข้ามคือกองทัพอังกฤษนำโดยดิวค์แห่งเวลลิงตัน และกองทัพปรัสเซียที่กำลังจะมาสมทบ ช่วงแรกนโปเลียนยังทำได้ดี เกือบจะพลิกเกมได้ แต่ความล่าช้า การสื่อสารที่พลาด และการมาถึงของกองทัพปรัสเซียทำให้สถานการณ์เปลี่ยนในชั่วพริบตา ตอนเย็นวันนั้นกองทัพฝรั่งเศสแตกพ่าย เสียงคำสั่งถูกกลบด้วยเสียงหนีตาย จักรพรรดิแพ้อย่างสมบูรณ์ หลังวอเตอร์ลูไม่มีการกลับมาอีก นโปเลียนถูกจับ และครั้งนี้เขาถูกส่งไปไกลกว่าที่เคย เกาะนั้นชื่อว่าเซนต์เฮเลนา กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ไกล โดดเดี่ยว และไม่มีทางหนี บนเกาะเล็กๆ แห่งนั้น นโปเลียนใช้ชีวิตอย่างเชื่องช้า เขาเขียน เขาเล่า เขาทบทวนชีวิต จากเด็กคอร์ซิกา สู่จักรพรรดิ จากผู้พิชิต สู่เชลยของประวัติศาสตร์ วันที่ 5 เมษายน คศ 1821 นโปเลียนเสียชีวิตด้วยวัย 51 ปี สาเหตุอย่างเป็นทางการคือมะเร็งกระเพาะอาหาร แม้จะมีตำนานเรื่องยาพิษ แต่หลักฐานปัจจุบันชี้ไปทางโรคมากกว่า และนี่แหละครับ คือจุดสิ้นสุดของชายที่เคยเขย่าโลกทั้งใบ แต่คำถามคือ เขาเป็นวีรบุรุษหรือทรราช คำตอบนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณยืนอยู่ฝั่งไหนของประวัติศาสตร์ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ โลกหลังนโปเลียนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กฎหมาย แนวคิด การทหาร และคำว่าผู้นำถูกนิยามใหม่เพราะชายคนนี้ ก่อนจากกันในคืนนี้ ผู้เฝ้าตำนานอยากชวนคุณคิดสักนิดนะครับ ชีวิตของนโปเลียนสอนเราว่า ความทะเยอทะยานสามารถพาคุณขึ้นสูงได้มาก แต่ถ้าไม่รู้จักพอ มันก็พาคุณตกได้แรงไม่แพ้กัน ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่แค่ปีพศ แต่เป็นชีวิตของคนจริง ๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์บอกหน่อยว่า คุณมองนโปเลียนเป็นอัจฉริยะ หรือคนที่แพ้ให้กับตัวเอง เพราะบางทีตำนานที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ผี แต่อาจเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เชื่อว่าตัวเองไม่หวั่นแพ้ คืนนี้ผู้เฝ้าตำนานขอเฝ้าประวัติศาสตร์ไว้ตรงนี้ แล้วเราจะกลับมาเล่าตำนานบทใหม่ให้คุณฟังอีกครั้ง